สวัสดีค่ะกลับมาพบกับสาระชาแนลอีกครั้งคลิปนี้เราจะพาไปรู้จักกับเรื่องจริงที่คนทั่วไปอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษ หน่วยทหารที่เก่งที่สุดในโลกหลายคนเชื่อว่าหน่วยรบพิเศษคือกำลังหลักในสงคราม แต่รู้หรือไม่ว่า ความจริงแล้วพวกเขาไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรบในสนามรบขนาดใหญ่ วันนี้เราจะพาไปเปิดความลับที่คุณอาจไม่เคยนึกถึงค่ะ รู้หรือไม่ว่าแม้หน่วยรบพิเศษจะได้รับการฝึกอย่างเข้มข้นที่สุดในกองทัพ แต่พวกเขากลับไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รบแบบประจันบานในสงครามเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น SEAL ของอเมริกา SAS ของอังกฤษ GRU Spetsnaz ของรัสเซีย หรือหน่วยลับของจีนทั้งหมดล้วนมีเป้าหมายหลักคือปฏิบัติภารกิจลับ เจาะจงแม่นยำและจบเร็วไม่ใช่การยืดแนวรบเป็นเดือนเดือนรู้หรือไม่ว่าหน่วยรบพิเศษถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจที่ต้องการความเงียบ ความเร็วและความแม่นยำที่สุดภารกิจเช่นการลอบสังหาร เจาะระบบสื่อสารของศัตรูหรือช่วยเหลือตัวประกันในพื้นที่ศัตรู ล้วนเป็นสิ่งที่หน่วยรบพิเศษทำได้ดีที่สุด แต่หากถูกส่งไปรบแนวหน้าในสนามรบขนาดใหญ่ พวกเขาจะตกอยู่ในความเสี่ยงทันที เพราะขนาดหน่วยที่เล็กอาวุธไม่หนักและขาดการสนับสนุนด้านยานเกราะและการบิน รู้หรือไม่ว่าหน่วยพิเศษหนึ่งหน่วยมักประกอบด้วยเพียง 4-12 นายเท่านั้น ซึ่งไม่เพียงพอที่จะรับมือกับการรบในระดับกองพันหรือกองพล ที่มีกำลังหลายพันนายอีกทั้งพวกเขายังไม่ได้รับการฝึกให้รับมือกับการยิงถล่มต่อเนื่อง หรือการสู้รบเป็นสัปดาห์แบบทหารราบทั่วไป จุดแข็งของพวกเขาคือความลับ แต่เมื่อเข้าสู่สงครามเปิดความลับจะถูกเปิดเผยและพวกเขาจะกลายเป็นเป้าหมายที่อันตรายที่สุดในสนามรบ รู้หรือไม่ว่าอุปกรณ์ของหน่วยรบพิเศษนั้นออกแบบมาให้เบาและคล่องตัว แต่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับแรงกระแทกจากปืนใหญ่หรือจรวด พวกเขาอาจมีปืนไรเฟิลเกรดสูงกล้องอินฟราเรด ระบบสื่อสารพิเศษ และเครื่องบินลำเล็กสำหรับแทรกซึม แต่พวกเขาไม่มีรถถังไม่มีปืนใหญ่และไม่มีเรดาร์ต่อต้านโดรนในระดับสงคราม รู้หรือไม่ว่าในสงครามอัฟกานิสถานและอิรักแม้หน่วยรบพิเศษของสหรัฐจะเปิดฉากโจมตีได้อย่างแม่นยำ แต่เมื่อสงครามยืดเยื้อหน่วยรบพิเศษก็ต้องถูกถอยออก เพราะพวกเขาไม่สามารถรับมือกับการโจมตีจากหลายทิศพร้อมกันได้ อีกทั้งการปฏิบัติงานนานเกิน 72 ชั่วโมงโดยไม่มีการส่งกำลังสนับสนุนจะทำให้ประสิทธิภาพของหน่วยพิเศษลดลงอย่างรวดเร็ว รู้หรือไม่ว่าการฝึกทหารหนึ่งนายให้เป็นหน่วยรบพิเศษ ใช้เวลานานกว่าการฝึกทหารราบหลายเท่า และการสูญเสียเพียงไม่กี่คนอาจหมายถึงการเสียกำลังรบที่สร้างคืนไม่ได้ง่ายง่ายหน่วยพิเศษไม่เหมือนหน่วยรบทั่วไปที่สามารถทดแทนได้รวดเร็ว เพราะพวกเขาต้องผ่านทั้งการคัดกรองจิตใจ การฝึกร่างกายที่หนักหน่วงและการปรับตัวต่อสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในระดับสูงสุด รู้หรือไม่ว่าหากใช้หน่วยพิเศษผิดที่ผิดเวลา อาจเกิดหายนะทางยุทธศาสตร์เช่นการส่งเข้าแนวรบหลักโดยไม่มีการสนับสนุนจากทหารราบ หรือการใช้ภารกิจแทรกซึมในพื้นที่ที่ถูกตรวจจับด้วยโดรนและดาวเทียม พวกเขาจะถูกจับเป้าอย่างรวดเร็ว และไม่สามารถหลบหนีได้ทันเวลาแม้จะเก่งแค่ไหนแต่เมื่อศัตรูรู้ตำแหน่งและมีจำนวนมากกว่าหน่วยรบพิเศษก็จะกลายเป็นเป้าหมายอันตรายโดยไม่มีทางรอด รู้หรือไม่ว่าหน่วยพิเศษไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อยึดเมืองหรือควบคุมพื้นที่ พวกเขาไม่มีศักยภาพในการตั้งแนวป้องกัน สร้างกำลังเสริมหรือวางระบบส่งเสบียงเหมือนหน่วยปกติ หากใช้พวกเขารบในลักษณะนี้จะทำให้เสียเปรียบอย่างร้ายแรง รู้หรือไม่ว่าในปฏิบัติการลับของหน่วยซีลเช่นการสังหารบินลาเดนแม้จะประสบความสำเร็จแต่ภารกิจต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ล่องหน การฝึกจำลองนับเดือน และการคุ้มกันจาก CIA อย่างใกล้ชิดซึ่งทั้งหมดเป็นภารกิจแบบเฉพาะจุด ไม่ใช่สงครามแบบขยายวงรู้หรือไม่ว่าหน่วยพิเศษเหมาะสำหรับการรบแบบก่อกวนจิตวิทยา หรือการบ่อนทำลายภายในไม่ใช่การรบแบบเผชิญหน้าในแนวรบ พวกเขาเหมาะกับการเป็นดาบที่แทงเข้าไปยังจุดอ่อนของศัตรู ไม่ใช่เป็นโล่ที่ตั้งรับแนวหน้าหรือขุดสนามเพลาะ รู้หรือไม่ว่า ทางการทหารของหลายประเทศจึงเลือกใช้หน่วยพิเศษควบคู่กับทหารราบปกติ โดยให้พวกเขาเป็นตัวเปิดทางทำลายเรดาร์ศัตรูก่อกวนแนวหลังหรือปลอมตัวเป็นพลเรือนเพื่อสอดแนม แล้วจึงค่อยส่งกองกำลังหลักเข้าโจมตี รู้หรือไม่ว่าหลายสงครามล้มเหลวเพราะเข้าใจผิดว่าหน่วยพิเศษจะสามารถแบกทั้งสงครามได้เพียงลำพัง ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นจริงแม้แต่ครั้งเดียว รู้หรือไม่ว่าหน่วยรบพิเศษคือขุมพลังที่อยู่ภายใต้เงามืดของสงคราม พวกเขาไม่ต้องการเสียงปรบมือไม่ต้องการชื่อเสียง แต่ต้องการภารกิจที่ใช่ในเวลาที่ใช่เท่านั้น หากเราเข้าใจบทบาทของพวกเขาเราจะรู้ว่า ความสำเร็จในสงครามใหญ่ไม่อาจพึ่งพาหน่วยพิเศษเพียงลำพัง แต่ต้องเป็นการทำงานร่วมกันของทุกเหล่าทัพ ทุกกลยุทธ์และการวางแผนอย่างแม่นยำจากเบื้องหลังเท่านั้น และนี่คืออีกหนึ่งแง่มุมลับที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ หน่วยรบพิเศษไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรบในสงครามขนาดใหญ่ แต่เพื่อแทรกซึมลึกในจุดที่ไม่มีใครไปถึง ถ้าใช้อย่างถูกต้องพวกเขาคือดาบในเงามืดที่เปลี่ยนชะตาศึกได้ แต่ถ้าใช้ผิดพวกเขาอาจจะหายไปพร้อมความล้มเหลวโดยไม่มีใครรู้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสาระชาแนลไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ